เรื่องของการค้าขายเนี่ยที่เราชอบทานกันก็คือพวกขนมเอ่ยของประจำถิ่นอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยแหละวันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งเมนูนะคะซึ่งเป็นของอร่อยประจำจังหวัดสตูลหากินยากยากค่ะเขาบอกว่าเป็นขนมหรืออาหารที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีอ่ะอ่ะดูหน้าตาก่อนคุณเดาถูกไหมว่ามันคืออะไร
เนี่ยเหรอ โอ้ ดูแล้วก็ เอามองผ่านๆ
อ่า
นึกว่ากุยช่าย
กุ้ยช่ายเออคล้ายๆใช่ไหมคะ
คล้ายๆ
<chuckles> แต่มัน
เนี่ย
สีมันไม่ใช่อะ
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะไปกันที่บ้านเลขที่ เก้าทับสอง หมู่สอง ตำบลฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะบ้านของนางสาวชะอ้อนอังสุธรรมอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเธอเป็นทายาทสืบทอดรุ่นที่สามแล้วคุณชะอ้อนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้อาหารชนิดเนี้ยนะคุณขาชื่อว่าขนมข้าวเหนียวอัดดอกอัญชัน
อื้อฮือ
เฮ้ย
ข้าวเหนียวอัดดอกอัญชันไม่เคยได้ยินเลยคุณ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วตัวเขาเนี่ยสืบทอดมาจากคุณแม่อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้คุณแม่อายุแปดสิบปีแล้วก็ตำบลฉลุงในอดีตเนี่ยค่ะคือชุมชนบ้านจีนคุณ
อ๋อ
ซึ่งเป็นชาวจีนที่อพยพมาจากปีนังค่ะแล้วก็เข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งรกรากนะคะโดยสมัยก่อนคนจีนนิยมทำขนมนี้ไปกินระหว่างการเดินทาง
ครับ โอ้
ซึ่งข้าวเหนียวอัดนะคะถ้าหากว่ายังไม่ได้ตัดแบ่งเป็นท่อนๆก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานถึงสามวัน
อืม
โอ้
คือเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับการพกพาออกไปทานนอกบ้านหรือเวลาเดินทางนะคะ
เข้าใจแล้ว
อ่ามาดูวิธีการทำกันหน่อยดีกว่าวิธีการทำก็คือจะนำข้าวเหนียวเนี่ยมาแบ่งเป็นสองส่วนค่ะแช่กับน้ำดอกอัญชันส่วนหนึ่งและแช่น้ำเปล่าอีกส่วนหนึ่งอ่าแบบนี้เห็นไหมคะส่วนที่แช่ดอกอัญชันก็จะเป็นสีม่วงๆแบบ
อ๋อ
เออ
นี้นะคะแช่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงจากนั้นนำไปนึ่งรวมกันเลย
ครับ
คือแช่แยกนะแต่นึ่งเนี่ยรวมกันนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นำมามูนกับหัวกะทิสดผสมน้ำตาลคล้ายๆการทำข้าวเหนียวมูน
โอ้โฮ
อุ๊ย
หลังจากมูนข้าวเหนียวเข้ากันดีแล้วนึ่งต่ออีกครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อให้กะทินั้นสุกแล้วก็นำข้าวเหนียวอัดเนี่ยลงไปในลังไม้เขาถึงเรียกว่าข้าวเหนียวอัดไงคุณ
ครับ อ๋อ
เอาข้าวเหนียวเนี่ยอัดลงไปในลังไม้แล้วอัดลงให้แน่นแน่นแน่นจากนั้นก็ใช้ก้อนหินหนักประมาณสามสิบห้ากิโลค่ะ
เออ
ทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง
อื้อฮือ
เพื่อที่จะให้มันแน่นแล้วมันละเอียดแล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นอ่ะหนึ่งคืน
เหรอ?
แล้วก็ค่อยนำมาตัดหรือมาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ
โอ้โฮ
อืม
ก็จะได้ข้าวเหนียวอัดสีสวยน่ารับประทานแบบนี้แล้วมันจะมีความเหนียวหนึบนุ่มกินคู่กับอะไรรู้ไหมคะ
ครับ อะไรครับ?
อะไรคะ?
สังขยาที่คุณเห็นเนี่ย
อ๋อ นี่คือสังขยาเหรอ?
สังขยาของทางใต้จะเป็นแบบนี้คุณเคยเห็นไหม
อุ๊ย
อ๋อ
มันจะไม่ได้เป็นสีเขียวไม่ได้ใส่ใบเตย
ใช่
ทานคู่กับสังขยาเป็นสูตรพิเศษของเขาด้วยมันจะเข้ากันมากเขาบอกแบบนี้
โอ้
แล้วตอนนี้นะคะขนมข้าวเหนียวอัดดอกอัญชันในจังหวัดสตูลน่ะเหลือคนทำสืบทอดเพียงแค่สองรายเท่านั้นเองคุณผู้ชม
เหรอ?
โอ้โ
ถือว่าเป็นขนมโบราณที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เลยนะเพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยบอกตรงว่าไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อืม เออ อยากลองทานดู
ตื่นตาตื่นใจโอ้น่าจะนุ่มๆหนึบๆนะ
น่าสนใจ ค่ะแล้วฟังกระบวนการทำเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ ไม่ง่ายเลยทีเดียวสม
ใช่ค่ะ
สมเป็นของดี หากินยากกันด้วยนะคะ